สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเรื่อง Gladiator ภาค 2 นะครับ ไม่ได้มารีวิวกันสักพักใหญ่ๆเลยอะเป็นเดือนเลยอะแล้วก็หลายๆอย่างไม่ค่อยลงตัว ก็เลยเลื่อนมาจนได้มาดูเรื่องหนังเรื่อง Gladiator รู้สึกไม่พูดไม่ได้แล้วหนังเรื่องนี้สำหรับหนังเรื่องนี้นะ ผมจำอะไรเกี่ยวกับภาคแรกไม่ค่อยได้เลยอะจำได้ว่าประมาณแบบจำได้ว่ามีเชลยโดนจับให้ไปสู้กันในกรุงโรม พอจะจำได้ภาคหนึ่งแค่นั้นเองเอาจริงๆผมไม่ได้มีแผนจะไปดู Gladiator ภาค 2 เลยนะ แต่ว่าเห็นตัวนักแสดงที่ผมชอบ เดนเซลวอชิงตันเล่น ก็เลยเห็นภาพที่เขาโปรโมทอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออว่ะ เข้าไปดูหน่อยดีกว่า ก็เลยได้ดูหนังเรื่อง Gladiator ภาค 2 ครับ ก็มาเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่อง Gladiator ภาค 2 ให้ฟังนะครับสำหรับภาค 2 เนี่ย เขาจะเล่าถึง อันโน หัวหน้าของเหล่าทหารที่พยายามจะปกป้องเมืองไม่ให้ถูกยึดโดยกรุงโรมเนาะจนสุดท้ายก็ต้านไว้ไม่อยู่พระเอกก็โดนจับไปเป็นเชลยข้าศึก ตัวหนังไม่ได้เล่ายากอะไร เขาก็เล่าไปเรื่อยๆว่าตัวพระเอกอ่ะโดนจับให้ไปสู้ในสังเวียน สังเวียนแรกก็สู้กับลิงบาบูนที่มันแบบบ้าๆเขาฉีดยาให้ลิงด้วย ฉีดยาพิษให้ลิงมันสู้กับคนในโรมอ่ะ แล้วก็คนที่แพ้ก็เสียชีวิต คนที่แพ้ก็ตายโดนฆ่า ส่วนคนที่ชนะก็จะมีชีวิตรอดแล้วก็สู้ต่อต่อไป ตัวอโนพระเอกอ่ะดันไปเข้าตาของตัวเดนเซลวอชิงตันนะที่รับบทเป็นแม็กคีนัส ถ้าอ่านชื่อไม่ผิดนะแม็กคีนัสเป็น คนที่จับตัว gladiator คนที่เป็นเชลยเข้าสู้ในสังเวียนต่างๆ ซึ่งแม็กคินัสเนี่ยก็ดันไปรู้สึกว่าไอ้พระเอกเนี่ยมันมีของ มันมีอะไรสักอย่าง มันสู้กับลิงแบบสู้สุดใจอ่ะ สู้กับลิงก็กัดลิงอะไรเงี้ย ก็เลย จับไอ้ตัวพระเอกอ่ะ มาลองทดสอบดูว่าจะสามารถเอาไปสู้ในสังเวียนที่ใหญ่กว่านี้ได้ไหม แม็กคินัสเนี่ยบอกว่าข้าต้องเอาหัวใครมาเพื่อให้เจ้าสู้ใน สังเวียนได้ ไอ้ตัวอโนก็บอกว่าทหารโรมทั้งหมด ส่วน แม็กคินัสก็บอกว่า <laughs> มันเยอะไป เอาที่มันเป็นไปได้หน่อยสิ ตัวพระเอกเลยบอกว่า งั้น เอาเป็นแม่ทัพอาเคเซียสก็พอ พอพระเอกตัดสินใจได้แล้วก็เลย ลงสู้ในสังเวียนต่างๆให้ แม็กคินัส ค่อยๆทดสอบตัวพระเอกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งก็ชนะสังเวียนไปเรื่อยๆ จนถึงรอบลึกๆ ในแต่ละรอบก็จะมีบททดสอบต่างๆ โดยการสู้กับคนบ้าง สู้กับแรดบ้าง สู้กันในสงครามบ้างอะไรเงี้ย จนพระเอกถึงรอบในสุดอะไอตัวแม็กคินัสเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าพระเอกมัน มีอะไรบางอย่างใน เหมือนไม่ใช่คนทั่วไปอ่ะเหมือนรู้เรื่องใน จักรวรรดิโรมเยอะมากในหลายๆอย่างก็เลยสอบถามก็เลยถามไอ้ อันโนเนี่ยไอ้ตัวพระเอกอะว่าแกเกิดที่ไหนเนี่ยคนทั่วไปเขาไม่ได้มีความรู้ขนาดนี้นี่แล้วในระหว่างนั้นน่ะเส้นเรื่องมันก็เล่าถึงในอาณาจักรโรมด้วยว่าสองกษัตริย์ที่ปกครองโรมตอนเนี้ย เป็นฝาแฝดที่สติไม่สมประกอบเขาบ้าที่จะฆ่าไม่สนใจประชาชนจนทำให้ประชาชนลุกฮือตัวกษัตริย์ฝาแฝดสองคนเนี่ยเหมือนปกป้องเมืองไม่ค่อยดีไม่ได้ปกป้องเมืองแค่สั่งการไปเรื่อยๆว่าให้แม่ทัพอาเคเซียสอะฆ่าไปเรื่อยๆแล้วก็ไปยึดเมืองเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจก็เหมือนต่อให้ยึดเมืองในทวีปต่างๆได้แล้วก็ยังรู้สึกว่ายังกระหายสงครามแต่ไม่ได้ไปสู้เองนะก็สั่งแม่ทัพให้ไปสู้นี่แหละตัวแม่ทัพของกษัตริย์เนี่ยแม่ทัพอาเคเซียสเนี่ยรู้สึกว่าถ้าทนอย่างนี้ต่อไปอ่ะตัวเขาก็ไปออกสงครามไม่ไหว พลเมืองที่อยู่ในเมืองก็น่าจะล้มตายเขาไม่ได้สนใจตัว ประชาชนเท่าไหร่แม่ทัพก็เลยคิดจะคืน อำนาจให้ สภาถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะคืนอำนาจให้สภาเป็นคนปกครองหลังจากนั้นน่ะตัว แม็กคินัสเนี่ยเขาก็ด้วยความที่เขา เป็นคนฉลาดมากๆเขาสามารถยึดเมืองต่างๆได้ จนเขาสามารถเข้าไปถึงตัวของกษัตริย์ได้แล้วก็วางกลอุบายให้กษัตริย์เกลียดกันเองจนกระทั่งให้ฆ่ากันเองแล้วก็เหลือแค่คนน้องไม่แน่ใจว่าคนน้องหรือคนพี่ให้คนนั้นขึ้นครองพอคนนั้น ดูจะไม่ฉลาดเท่าไหร่ตัวแม็กคินัสเนี่ยก็มีอำนาจพอๆกับกษัตริย์ที่คอยสั่งการจนสุดท้ายแล้วอ่ะเขาก็ให้ตัวอันโนได้สู้กับตัวอาเคเซียสที่เขาขอกับซิมัสไว้พอเขาได้สู้กันนายพลอาเคเซียสก็เหมือนเป็นฝ่ายชนะแล้วก็ยอมแพ้ไปเพราะไม่อยากฆ่า อันโนพอรู้ว่าอันโนจริงๆแล้วเป็นลูกของแม็กซิมัสคนที่เคยชนะการประลองในกรุงโรมแล้วพอนายพลอาเคเซียสตายอ่ะประชาชนก็ลุกฮือเพราะว่าโรมไม่ใช่ที่ของประชาชนแต่เป็นที่ของคนที่มีอำนาจแล้วก็คนที่สั่งการให้ฆ่านายพลอาเคเซียสก็เป็นจักรพรรดิสุดท้ายแล้วอ่ะจักรพรรดิก็โดนแม็กคินัสฆ่าหลังจากนั้นน่ะแม็กคินัสก็พยายามหนีออกจากเมืองตัวพระเอกก็ตามล่าไปสู้กับแม็กคินัสจนสุดท้ายแล้วอ่ะตัวพระเอกก็ชนะแม็กคินัสแล้วหนังก็ จบครับสำหรับหนังเรื่อง Gladiator ภาค 2 นะเอาจริงๆผมก็อย่างที่บอกแหละว่าไม่ได้มีแผนไปดูไม่ได้อยากจะดู ก็รู้สึกว่ามันเป็นหนังฟอร์มใหญ่แหละก็น่าดูแหละแต่ก็ ชั่งใจอยู่จนกระทั่งเห็นบทของเดนเซลวอชิงตันนะเนาะพอได้ดูแล้วก็รู้สึกดีนะที่เลือกที่จะมาดูเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะไม่รับบทหนังจะไม่รับและเขาแก่แล้วอายุก็69แล้วพอมาเล่นเรื่องนี้ก็เลยลองเข้าไปดูหน่อยพอดูก็เขาได้รับบทเต็มๆเลยนะสำหรับเรื่องเนี้ยแล้วก็เด่นกว่าตัวเอกด้วย เป็นหนังที่ตัวบทก็ไม่ค่อยได้ดูบทอย่างนี้สักเท่าไหร่เนาะเป็นหนังสงครามเล็กๆไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ตัวนักแสดงก็แสดงได้ดีอยู่นะครับโดยเฉพาะคุณเดนเซลวอชิงตันนะอย่างที่คาดไว้แหละสนุกดีตัวพระเอกก็ไม่ได้เด่นอะไรนะแค่พอดูได้แหละฉากการต่อสู้ก็อย่างผมอะที่ไม่ได้ดูตัวอย่างหนังอะยังรู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยได้มีอะไรเท่าไหร่นะถ้าใครที่ดูตัวอย่างหนังก็อาจจะรู้สึก fail ๆแหละเข้าไปมันอาจจะมีแค่ฉากสู้บางฉากแค่นั้นเองอะไรเงี้ยไม่ได้มีเพิ่มเติมมาเยอะมากก็สนุกดีครับสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับหนังเรื่อง Gladiator ภาค 2 นะครับเต็ม 10 ผมให้ 7.5 เต็ม 10 ครับฝากช่องหนังจบเราไม่จบด้วยนะครับขอบคุณครับ